ด้วยนะฮะสู้ๆนะฮะ
ของที่เป็นของเราและอยู่ในกำมือเรา ก็ย่อมต้องหวงเป็นธรรมดา สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่องบันเทิงโลก ก็จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับโลกบันเทิง โลกมายา โลกของดารามาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปแล้วก็ขอคนละ1 Subscribe คนละ1ไลค์1แชร์และที่สำคัญมากที่สุดคอมเมนต์เด็ดๆมาให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงครับ ปัจจุบันนี้โลกความบันเทิง โลกดาราโลกมายานั้น ก็ได้เผยแพร่สู่สาธารณชนครับ อย่างแพร่หลาย และก็ดาราทุกวันนี้ก็คบกันเป็นคนรักกันอย่างเปิดเผย และหลายๆคู่ก็แต่งงานมีลูกมีเต้ากันไปครับ และดาราหลายๆคนทั้งหล่อทั้งสวยที่คบกันแล้ว ก็แยกย้ายกันไป ก็มีครับทั้งที่คบกันมายาวนานหลายปี อย่างที่บอกครับวงการบันเทิง วงการดารา วงการมายานั้น ก็มักจะเกิดรักแท้ ก็มีหลายๆคู่ครับ และรักแท้ที่ยาวนานสำหรับคู่นี้บอกได้เลยครับว่าหลายๆคนทั้งอินและฟิน แฟนคลับนั้นถึงกับนอนไม่หลับเลยล่ะครับ คู่รักคู่นี้หลายๆคนคงรู้จักในอักษรย่อ NY ครับ อักษรย่อ NY นี้โด่งดังเป็นอย่างมากครับ แล้วก็บอกว่าแฟนคลับนี้ติดตามกันเป็นจำนวนมาก คือใครครับ บอกให้ฟังครับว่าคือณเดชน์ คูกิมิยะ หนุ่มหล่อจากขอนแก่นครับ แล้วก็ญาญ่าอุรัสยาสาวลูกครึ่งครับ ทั้งสองคนเล่นละครมาด้วยกันยาวนานครับ แล้วก็ละครที่ทำให้ทั้งคู่มองเห็นเด่นชัดว่าเป็นคู่รักกัน ก็คือละครเรื่องธรณีนี่นี้ใครครองครับ
เอาเป็นว่าเขาได้อยู่ 5-4 แต่เดี๋ยวต้องไปดู
ใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากรี๊ดพร้อมกันเลยนะคะ 3 2 1ขอเสียงหน่อย ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุทางนี้ แม่ดูสิ ผู้สูงอายุ แม่เป็นลมแล้ว ผู้สูงอายุอยู่ทางนี้
แม่เป็นลม
แม่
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 ยนต์ยามาฮ่าฟาซิโอ Be Nice Natural Skin Treatment Shower Gel
และเมื่อหลังสุดมานี้ทั้งสองคนก็ได้ออกมาประกาศผ่านสื่อครับ ว่าคบกันและก็เป็นคู่รักเป็นแฟนกันครับและก็โชว์ความหวานออกท่องเที่ยวต่างประเทศและไปตามที่ต่างๆ คู่แท้หรือรักแท้นั้นมันเกิดขึ้นไม่ยากครับ หากเมื่อทั้งสองคนหัวใจนั้นตรงกันแม้จะเป็นดารามีชื่อเสียงก็มาคบกันและเป็นแฟนกันได้ครับ ทั้งสองคนประกาศว่าเป็นแฟนกันและเป็นคู่รักกันทำให้แฟนคลับทั้งหลายที่เชียร์กันมาตลอดนั้นทั้งอินและฟินลุ้นให้ทั้งสองคนนั้นตกลงวิวาห์และแต่งงานกันมาตลอดครับล่าสุดนั้นงานประเพณีฟุตบอลของช่อง 3 ครับก็เกิดเรื่องเซอร์ไพรส์ขึ้นเมื่อณเดชน์ คูกิมิยะนั้นเดินไปหาญาญ่าอุรัสยาและคุยกันนิดๆหน่อยๆ ก็มีการจุ๊บหัวไหล่คนรักหรือแฟนโชว์ผ่านออกสื่ออย่างเห็นได้ชัดครับและก็พูดด้วยตาหวานซึ้งเลยครับณเดชน์ว่ายาย่าสวยที่สุดครับผม YouTube ช่องบันเทิงโลกนั้นไม่สงสัยเลยครับเพราะว่าต่อมเผือกของบันเทิงโลกก็ทำงานและเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันครับอาการแบบนี้ผู้ชายเขาเรียกว่าโชว์หึงหวงครับ
โชว์สวยไหมคะ
โชว์
โชว์สวยไหมคะ
โชว์น่าสนุกมาก enjoy มากกับทุกโชว์ครับ
คนไหนสวยเป็นพิเศษคะ
ญาญ่าครับ เป็นคำถามฆ่าตัวตายมากเลย ถ้าตอบไม่ดีก็ตายดีครับ
ถือว่าถูกใจ
ถูกใจครับ ปีนี้ผมว่ากำลังดี โชว์น่ารัก เพลงก็น่ารักด้วย
เหตุผลที่ณเดชน์คูกิมิยะนั้นจำเป็นจะต้องแสดงการคลั่งรักกับญาญ่าออกมาณเดชน์คูกิมิยะแสดงผ่านสื่อชัดเจนครับสมัยก่อนก็แค่โอบไหล่แตะๆนะครับแล้วก็จับมือครับตอนนี้ถึงขั้นจุบหัวไหล่นี่ไม่ธรรมดาเลยครับท่านผู้ชมและผู้ฟังเหตุการณ์นี้คงจะไม่เกิดขึ้นครับท่านผู้ชมและผู้ฟังถ้าไม่มีมาริโอเมาเลอร์ครับที่เล่นละครดังเปี้ยงกับญาญ่าอุรัสยาก็คือละครคือเธอครับละครเรื่องนี้ติดลมบนเป็นอย่างมากครับแฟนคลับทั้งชมทั้งอินและฟินว่าทั้งญาญ่าและมาริโอทั้งหล่อทั้งสวยและก็เหมาะสมกันเป็นอย่างมากครับ
เธอนั่นแหละ
อีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าการแสดงย่าเปลี่ยนไป นี่ จากที่ได้10เหลือ3อะไรเงี้ย ไม่ใช่สิคือเรารู้สึกเขาโตขึ้นเวลาที่เขาตีความอะไรอ่ะแอนรู้สึกว่ามันลึกมากเลยอ่ะแล้วก็บางครั้งก็เบาแล้วกลับมาเป็นเด็กน้อยได้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยมันเหมือนสะสมประสบการณ์มาเราเลยรู้สึกว่าย่ามีอะไรหลากหลายมากอันนี้สำหรับแอนที่เคยทำงานกับย่านะส่วนกับโอ้อ่ะแอนรู้สึกว่าเขาโคตรน่ามองทุกซีนเลยอ่ะอันนี้แอนไม่ได้ว่าอวยกันเองเพราะฉะนั้นก็เล่นละครพี่ต่อ <laughs> พาจะจีบต่อได้เอง
ผมก็ฝากละครคือเธอนะครับของโอ้กับญาญ่าไว้ด้วยครับก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมได้ร่วมงานกับย่ากับพี่แอนนะครับก็อยากให้ทุกคน
แอนสาวมาชมคนอื่นต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ณเดชน์คูกิมิยะเกิดอาการน้อยครับ พูดผ่านสื่ออ้อมอ้อมแอมแอมทำให้สื่อนั้นจับจ้องต่อมเผือกทั้งหลายของสื่อก็เลยจี้เข้าไปถามญาญ่าอุรัสยาครับ ญาญ่าอุรัสยานั้นอธิบายสั้นๆว่าเธอแค่ชมและปลื้มมาริโอเมาเลอร์ที่เล่นละครด้วยกันว่าตอนนั้นมาริโอเมาเลอร์หล่อมากเธอจึงได้รู้สึกว่ารู้สึกปลื้มและรู้สึกว่ามาริโอนั้นเขาหล่อแค่นั้นเองแต่พอพูดเป็นภาษาอังกฤษให้ณเดชน์คูกิมิยะฟังณเดชน์คูกิมิยะก็เข้าใจว่าคนอินและฟินละครเรื่องคือเธอที่เล่นโดยมาริโอและญาญ่านั้นมีมากครับ ทำให้หนุ่มหล่ออย่างณเดชน์ไม่คิดมากได้ยังไงครับโดยเฉพาะล่าสุดที่ญาญ่ามาชมมาริโอเมาเลอร์ว่าตอนเล่นละครด้วยกันนั้นหล่อมากแล้วก็ปลื้มมาริโอครับผม
สรุปคุณจะให้ฉันมาเป็นคนใช้ของคุณใช่ไหม
ในเมื่อเราเป็นสามีภรรยากัน แต่คุณนั้นนอกใจไปอยู่กับชู้ตลอดเวลา ผมก็ต้องทวงสิทธิ์ของผมคืนบ้างนะเพราะถ้าให้ผมฟ้องหย่าคุณจริงๆ คุณอาจจะหมดตัวเลยก็ได้ ที่รัก ต่อไปนี้หน้าที่ของคุณคือทำให้ชีวิตผมง่าย ผมจะยกเรื่องไร้สาระทั้งหลายให้คุณจัดการ ให้คุณทำแต่เรื่องที่ไม่จำเป็น ผมจะได้เอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องอื่นได้ เรื่องของคุณผมขี้เกียจใส่ใจ ให้คุณเอาเวลาไปทำประโยชน์อะไรก็ได้ให้ผม โดยที่ต้องไม่วุ่นวายกับผม
ญาญ่านั้นจะเปลี่ยนใจจากตัวเขาหรือเปล่า เขาจึงได้มาพูดน้อยๆผ่านสื่อว่ายาย่านั้นปลื้มคนอื่นมากเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ และสุดท้ายณเดชน์คูกิมิยะ ก็ต้องรักษาของของตัวเองไว้ โดยงานบอลช่อง 3 ก็ได้โชว์หวานผ่านสื่อให้ใครหลายๆคนได้อินและฟินอิจฉาไปตามๆกันครับ และโชว์ผ่านสื่อให้ได้เห็นว่าตัวยาย่าอุรัสยาและมาริโอเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน ไม่มีอะไรในกอไผ่และแสดงให้ตัวเองเห็นว่าตัวเขานั้นคลั่งรักในตัวยาย่าและหวงเธอตลอดเวลา รักแท้ที่เกิดขึ้นระหว่าง NY ณเดชน์คูกิมิยะและยาย่านั้นมีมายาวนาน และรักนี้จะยั่งยืนและยาวนานเพียงใด แฟนคลับหลายๆคนก็เชียร์อินและฟิน หลายๆคนรอร่วมงานแต่งระหว่างณเดชน์คูกิมิยะและยาย่าอุรัสยาอยู่ ต่างคนต่างเชียร์ต่างคนต่างลุ้น ทั้งสองคนรักกันหวานชื่น ไม่มีอะไรมาทำให้เขาทั้งสองคนแยกกันได้ แต่ก็ไม่แน่ความหล่อของมาริโอเมาเลอร์นั้นก็กินใจใครหลายๆคน และก็เข้าลึกถึงสาวๆหลายๆคน มาริโอเมาเลอร์เล่นละครเรื่องคือเธอกับยาย่านั้นทำให้แฟนละครนั้นอิน และขนาดยาย่าเองก็ยังชมว่ามาริโอเมาเลอร์นั้นหล่อโดนใจ ความรักนั้นหากมั่นคงต่อกัน และก็ยึดถือในรักแท้ ที่คิดว่าใจสองใจตรงกัน ต่อให้มีอุปสรรคใดๆก็ตาม ก็ไม่สามารถมาขวางกั้นความรักของทั้งสองคนได้ แม้จะอยู่ในวงการใดก็ตาม รักนั้นก็จะยั่งยืนและยาวนานครับ ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจและคอมเมนต์สวยๆเด็ดๆมาให้ก็ขอขอบพระคุณมากครับ บันเทิงโลกก็จะเอาเรื่องราวของโลกบันเทิง โลกดารา โลกมายา มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังอีกในวันข้างหน้า ขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ